รู้หรือไม่ครับว่าสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดรองจากช้างคือสัตว์อะไร เฉลยครับ มันก็คือเจ้าแรดนั่นเองครับ และที่เห็นอยู่นี้นะครับคือแรดขาว แรดขาวเป็นแรดที่มีขนาดใหญ่ น้ำหนัก สองถึงสาม ตัน สายตาอาจจะไม่ค่อยดีครับ แต่การรับฟังและดมกลิ่นนั้นดีมากๆ ลักษณะโดยทั่วไปของแรดขาว บริเวณหลังจะมีหนอกที่ใหญ่โดดเด่น บริเวณหัวมีนอสองนอ ปากมีลักษณะคล้ายรูปสี่เหลี่ยม แรดขาวชอบกินหญ้าหรือพืชที่อยู่ตามพื้นดินหรือพุ่มไม้เตี้ยๆ มากกว่าใบไม้ มีหูที่ยาวและปลายแหลม หน้าผากลาดและมน หัวไหล่นูนเป็นก้อน ผิวหนังเป็นตุ่มเล็กน้อย ตามลำตัวไม่มีขน ยกเว้นที่ปลายหูและหาง หูมีขนาดใหญ่ และมีขนที่บริเวณปลายใบหู ผิวหนังมีสีเทา กีบเท้ามีทั้งหมดสามกีบครับ พวกมันจะชอบอาศัยอยู่เป็นคู่หรือครอบครัวเล็กๆ สามถึงสี่ ตัวครับ แรดขาวมีการกระจายถิ่นหากินกว้างขวาง โดยพวกมันจะใช้กองอุจจาระและปัสสาวะเป็นการบอกอาณาเขต และพวกมันจะชอบมักแช่ตัวอยู่ในโคลน เพื่อให้โคลนติดผิวหนัง เพราะโคลนนั้นจะสามารถช่วยป้องกันแมลงและสภาพอากาศที่ร้อนได้ครับ และจะชอบอาศัยอยู่ในทุ่งโล่ง หรือตามทุ่งหญ้าทั่วไปในภาคกลางและภาคใต้ของทวีปแอฟริกา แรดขาวนั้นสามารถผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปีครับ โดยมีระยะตั้งท้องประมาณ สิบแปด เดือน ออกลูกครั้งละ หนึ่ง ตัว ลูกแรกเกิดจะมีน้ำหนักประมาณ สี่สิบถึงหกสิบห้า กิโลกรัม ตัวเมียมีวัยเจริญพันธุ์อายุประมาณ สี่ถึงห้า ปีครับ ตัวผู้อายุประมาณ สิบถึงสิบสอง ปี และจะมีอายุขัยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีครับ